ค่ะ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันเด็กหญิงกฤติยา ต๊ะพันวงศ์ค่ะ เป็นผู้ดำเนินการอธิบายในครั้งนี้สำหรับหัวข้อการอธิบายในครั้งนี้คือ การบ้านยังจำเป็นอยู่ไหมนะคะ เรามีผู้ร่วมดำเนินการอธิบายในครั้งนี้คือ หนึ่ง นางสาวกัญญาจุมบูจักรค่ะ สอง นางสาวสุธีมนต์ภักดีค่ะ สาม นางสาววิชญาพรบุตรดีค่ะ สี่ นางสาวพรทิวาสามติ๊บค่ะ ห้า นางสาว Chalisa Nuankam ค่ะ หก นางสาวกาญจนาเชอกองค่ะ สำหรับเหตุผลในการอธิบายในครั้งนี้นะคะ คือทางเราเห็นว่าการให้การบ้านของเด็กไทยในปัจจุบันไม่ค่อยมีคนสนใจกันสักเท่าไหร่ เด็กไทยในบางส่วนอาจจะตั้งใจทำการบ้าน แต่บางส่วนอาจจะไม่ตั้งใจทำการบ้าน หรือลอกเพื่อนก็ได้ค่ะ บางคนคิดว่าการเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองชอบ ให้เป็นในเวลาว่างให้เป็นประโยชน์จะดีแล้ว แต่บางส่วนกลับคิดว่าการให้การบ้านเป็นสิ่งที่สมควรแล้วค่ะ ดังนั้นในวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ความคิดเห็นที่แตกต่างกันค่ะ ค่ะ ขอเรียนเชิญ นักเรียนรุ่นใหม่ นางสาวกัญญารัตน์ จุมบูจักรค่ะ
ในมุมมองของดิฉันนะคะ มี ห้า ข้อดังนี้ค่ะ หนึ่ง เรียนในห้องเรียนก็เพียงพอถ้าเรียนแบบเข้าใจ การสอนสมัยใหม่เน้นกิจกรรมการทดลองและการอธิบายให้เข้าใจอยู่แล้ว เลยไม่จำเป็นต้องเอางานกลับไปทำซ้ำที่บ้าน สอง การบ้านทำให้เด็กพักผ่อนไม่เพียงพอ เด็กรุ่นใหม่มีทั้งการเรียนกิจกรรม การแข่งขัน และทักษะเสริมอื่นๆ ถ้ามีการบ้านอีกจะนอนดึกเครียดและไม่มีสมดุลชีวิตค่ะ สาม การบ้านหลายอย่างไม่ช่วยพัฒนา การคัดลอกท่องจำหรือโจทย์ซ้ำๆไม่ได้ทำให้เด็กเก่งขึ้น แต่ทำให้เสียเวลาและทำไปเพื่อส่งให้ทันมากกว่าเรียนรู้จริง สี่ เด็กรุ่นใหม่เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายอยู่แล้ว มีวิดีโอสอนออนไลน์แพลตฟอร์มการเรียน และเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้เข้าใจบทเรียนได้เร็วขึ้น จึงไม่จำเป็นต้องใช้การบ้านเป็นตัวตอกย้ำเหมือนยุคก่อน ห้า เด็กควรมีเวลาเรียนรู้ทักษะชีวิตอื่นๆ เช่น การคิดวิเคราะห์ การทำงานเป็นทีม ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งได้มาจากกิจกรรมจริงมากกว่าทำการบ้านค่ะ
ค่ะสำหรับนักเรียนรุ่นใหม่ นางสาวกัญญารัตน์ จุมบูจักรมองว่าไม่จำเป็นเพราะมีการศึกษาอื่นๆที่ดีกว่าการทำการบ้านนะคะ ค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญนักเรียนรุ่นเก่า นางสาวธีมนต์ภักดีค่ะ
ดิฉันรู้สึกว่าการบ้านคือความรับผิดชอบและวินัย การบ้านเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความรับผิดชอบ การทบทวน และความเข้าใจ การเตรียมความพร้อมสำหรับชีวิตจริง การฝึกงาน การแก้ปัญหาด้วยตนเอง ความสำคัญของการศึกษา เพื่อให้งานที่ดีและชีวิตที่มั่นคงค่ะ
ค่ะสำหรับนางสาวสุธีมนต์ภักดีมองว่าไม่จะมองว่าจำเป็นนะคะ เพราะเป็นการฝึกฝนและการทบทวนความคิดนะคะ ค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญครูรุ่นเก่า นางสาววิชญาพรบุตรดีค่ะ
ความเห็นของดิฉันนะคะ การบ้านทำให้เด็กมีความขยันเกิดวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบ และฝึกให้ตนเองเก่งขึ้น เมื่อกลับบ้านบางคนก็ลืมในสิ่งที่ตัวเองเล่าเรียนมา การบ้านเปรียบเสมือนการสรุปหลังจากที่กลับบ้านเพื่อให้ฝึกความชำนาญ ตัวดิฉันยังมองว่าการบ้านยังจำเป็นสำหรับเด็กสมัยนี้ค่ะ เพื่อให้เกิดความรับผิดชอบในตัวเอง ในอนาคตตัวของเด็กนักเรียนก็กลายเป็นผู้ใหญ่ หากขาดความรับผิดชอบในตนเอง งานก็ไม่สามารถดำเนินได้ นี่ถือว่าเป็นพื้นฐานของเด็กค่ะ
ค่ะสำหรับนางสาววิชาพรบุตรดีมองว่าจำเป็น เพราะเป็นการฝึกฝนและทบทวนบทเรียน และยังช่วยให้มีความสะและยังช่วยให้มีความ รับผิดชอบที่ดีอีกนะคะ ค่ะ ต่อไปขอเชิญ นางสาวพรทิวาสามติ๊บค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันดิฉันคิดว่าควรเปลี่ยนบทบาทจากผู้ให้ข้อมูลสู่ผู้อำนวยความสะดวกและโค้ชในการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางส่งเสริมแนวคิดนักเรียน บูรณาการเทคโนโลยี สอนทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จัดการความรู้แบบ Active Learning เป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต สร้างความสัมพันธ์เชิงบวก ส่งเสริมความเป็นเจ้าของ และมุ่งเน้นสมรรถนะค่ะ
ค่ะสำหรับนางสาวพรทิวาสามติ๊บมองว่าไม่จำเป็นเพราะมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่สามารถเรียนรู้ได้อีกนอกจากการบ้านค่ะ ค่ะ ต่อไปขอเชิญ นางสาว Chalisa Nuankam ค่ะ
ผู้ปกครองมองว่าการบ้านมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ด้านหนึ่งช่วยการฝึกวินัย ทบทวน การติดตามผลเรียนของเด็ก อีกด้านหนึ่งอาจทำให้เด็กเครียดไม่มีเวลาพักผ่อนและไม่ช่วยเพิ่มคุณภาพการเรียนรู้หากการบ้านไม่เหมาะสม ดังนั้นผู้ปกครองจึงต้องการให้โรงเรียนพิจารณาปริมาณและรูปแบบการบ้านให้เหมาะสมกับวัยของเด็กค่ะ
ค่ะสำหรับนางสาว Chalisa Nuankam เห็นด้วยในส่วนที่ได้ทบทวนความรู้และไม่เห็นด้วยในส่วนที่ให้การบ้านเยอะเกินไปนะคะ ค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญนางสาวกาญจนาเชียกองค่ะ
ดิฉันนะคะมีความคิดเห็นในประเด็นที่ว่าประโยชน์ของการบ้านนะคะ ก็คือมีสองสองด้านสำคัญเลยก็คือหนึ่งนะคะ ด้านวิชาการนะคะ ช่วยตอกย้ำความรู้ ช่วยทบทวนและเสริมความเข้าใจในบทเรียน เพิ่มความแม่นยำแล้วก็ความคล่องแคล่วในทักษะเฉพาะค่ะสองนะคะ ด้านทักษะชีวิตนะคะ ฝึกวินัยและความรับผิด